สวัสดีวันออกพรรษานะจ๊ะ สนใจรับโซนี่ไปฉลองสักชุดไหมครับเพื่อนๆ วันนี้เราและนายนะครับ มีโซนี่อีกหนึ่งชุดนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆ เอาไปเปิดฉลองกันหลังออกพรรษา เสียงดีดี ดีถึงดีมากเลยครับผม เอาง่ายๆแล้วกัน ก่อนที่จะทราบราคากัน เราไปดูรายละเอียดแล้วก็ตำหนิเขาก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับสำหรับโซนี่ชุดนี้รุ่น เอ็ม เอช ซี อาร์ วี สอง นะครับ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ ชุดนี้นะครับตำหนิก็คือหน้ากากเขาไม่สวยครับผม หน้ากากเขาก็มีรอยขาดขาดมาแล้วก็ขายึด ขายึดตรงนี้นะครับมันหักมา เขาใส่กาวมาครับผมเห็นไหมครับ มีคราบกาวนะครับ มีคราบกาวอันข้างนี้ไม่สามารถที่จะแกะได้ ถ้าแกะก็คือ ต้องใส่กาวใหม่ เขาใส่กาวมา เขามาอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าผมใส่นะครับผมมาอย่างนี้ก็คือมาอย่างนี้ครับผมก็คือประมาณนี้ส่วนข้างนี้ แกะได้ครับผม นี่ดอกสวยๆเลย แต่ข้างนี้ดอกสวยเหมือนกันนะ แต่คือผมถ้าแกะเราต้องใส่กาวครับผม มันเคยหลุดมาครั้งหนึ่งแล้วผมก็ดูดอกเขาแล้วผมก็ใส่กาวไปเหมือนเดิมของเขา แต่เขาใส่กาวมาก่อนหน้านี้แล้วนะ เลอะๆมา ผมก็ใส่ให้แค่อยู่แค่นั้นครับผม อันนี้ดอกเขาสวยๆเลยนะครับสำหรับ เอ็ม เอช ซี อาร์ วี สอง ชุดนี้เสียงมาตรฐานนะครับผมโซนี่ครับผมแน่นอนปุ่มกดทุกปุ่มไม่รวนนะครับ วอลลุ่มไม่รวนนะครับ เล่นอะไรได้บ้าง หนึ่ง ต่อขยายมือถือบลูทูธเทปเล่นได้ไหม เล่นได้ทั้งหน้า A และหน้า B ครับผม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้ไหม เล่นได้ ขึ้นชัดเจน ต้องต่อเสานะ ผมต่อเสานะครับผม แต่ผมต่อแค่ เอฟ เอ็ม นะครับ ส่วนไมค์ใช้ได้ครับผม แต่ยังไม่ได้ลองนะ แต่ผมคิดว่ามันใช้ได้ครับผม เพราะมันเดิมๆดีเหมือนกัน สภาพภายภายนอกเรามาดูก่อนแล้วกัน นี่นะครับ สภาพภายนอกเขา เดี๋ยวดูด้านหลังก่อน นี่ก็ตู้ก็ยังสวยๆนะครับผมตำหนิก็มีตรงไอ้หน้ากากข้างข้างนั่นแหละข้างขวานะครับผม นี่ ป้ายหลุดนิดนึง นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ตู้ก็ยังสวยๆนะครับ ช่องต่อเขาก็เนี่ยครับผม ไอ้รุ่นนี้ต่อด้านหน้านะครับใช้ขยายมือถือบลูทูธนั่นแหละครับผม แต่เสียงนี่แน่นอนเลยมาตรฐานจริงตรงนี้โอเคครับผม นี่นะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าอีกทีหนึ่ง สำหรับชุดนี้นะครับผมผมเปิดราคาไว้ที่ สองพัน บาทนะครับไม่รวมส่ง ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ โอน จัดส่งทันทีครับผม ประมาณนั้นเลย ที่ผ่านๆมาก็ประมาณนี้นะครับผม เก็บปลายทางยกเลิกไปแล้วจ้า ไม่ได้ตังค์ยังไม่ได้ตังค์เลยผมก็จะพูดแม่งทุกคลิปเนี่ยแหละยังไม่ได้ตังค์ก็มันไม่ได้ตังค์จริงๆครับผมก็คือประมาณนั้น ถ้าเพื่อนๆเงินจริง เพื่อนๆได้ของจริงผมส่งจริงครับผมเมื่อวานก็วิ่งไปส่งให้ถึงมือเลยถึงเชียงใหม่ วันนี้ก็มีรายการจัดส่ง แอล จี ที่ผมลงขายไปแล้วจ้าก็คือประมาณนั้น ทักแชท สนใจทักแชท คลอดูของได้ตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหลักฐานของมันครับผมก็คือประมาณนั้น วิดีโอคอลดูเลยถ้าผมถ่ายไม่ละเอียดนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง แปด สี่ แปด สอง เจ็ด สรุปให้ฟังอีกครั้งก่อนที่ จะเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังสักหนึ่งเพลงวันนี้เลือกเอาของ พี่เสกละกันขออนุญาตพี่เสก หนึ่งเพลง เอาเบสตึมๆไปเลย โอเคนะครับ สรุปเลยอีกทีสำหรับรุ่นนี้ Sony เอ็ม เอช ซี อาร์ วี สอง หนึ่งพันสามร้อย วัตต์นะครับ แรงเกินตัวเลยปุ่มกดทุกปุ่มไม่รวนวอลลุ่ม ไม่รวนเทปเล่นได้ทั้งหน้า A และหน้า B เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้มือถือบลูทูธได้ ไมค์ น่าจะได้แหละเดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วผมจะลงไปอีกทีหนึ่ง ไมค์ สำหรับไมค์นะครับก็คือประมาณนี้ราคาที่ผมเปิดไว้ สองพัน บาทไม่รวมส่งไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่เพจเราและนายมินิคอมโป เก้าสิบ เอส นะครับผมเพราะเรื่องราวของรูปและคลิปผมจะลงไว้ในนั้นนะครับ test บลูทูธก่อนเลยนี่ผมต่อบลูทูธนั่นน่ะเขียวๆเลยเห็นไหมตัวเล็กๆนะบลูทูธนะครับ จัดพิเศษไปก่อน ปึ๊บ นี่ครับผม
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตาร้ายๆอย่างฉัน แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ แม้เส้นทาง ของเราต่างกัน แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคน ที่มองเข้ามา
ขออนุญาตปิดนะครับ
จะว่าบ้า
เดี๋ยวจะเทสตัวอื่นให้ดู
ว่าเพ้อ
ปิดแล้วครับผม เดี๋ยวลองมาดูเทปนะครับผม เทป อันนี้เอาหน้า A ก่อนแล้วกัน หน้า A ปุ๊บ ก็กดมาตรงนี้ เทปหนึ่ง เทป A ปุ๊บ จัดไปครับ ของพิกพิกลี่อลิสมันนะครับ นี่ เสียงใสๆเพราะๆเลย
ยอมยกทง ช้ำใจแค่เพียงนี้ก่อน วอนขอวอนขอไปรักษาแผลใจ ไม่อยากจำทำไมยิ่งจำเก็บไว้ ตัดใจถอนใจ
โอ้ยเสียงเพราะเพราะครับผม นี่เทปนะครับผม
ยอมยกธง
อ่าปึ๊บปิด นี่นะครับผมของ เห็นไหมครับผมพิกกี้เอาหน้าสองแล้วกัน เอาเอาตับกลับกลับอีกหน่อยก็ได้ กดมานี่ที่ B กดไปเลย
ตลอดมา
นี่ครับผม
เคยสบตา
เล่นได้ทั้งสองคู่เลยทั้งหน้า
ยิ้ม
A และหน้า B
ได้เปิดเผย ใครเราเอ่ยที่เคย หนุนตักน้อ
เสียง
ง
เสียงดีมากเลย
เธอไปมีสิ่งที่ดี ไม่ว่ากัน วันแต่ความสัมพันธ์ที่อ่อนจาง
เอาละครับ
ลาออกมา
เดี๋ยวลอง เอฟ เอ็ม
Hùng cao nhớ cho hậu lúng gà no chỉ ta linh tới chừng muộn đâu chán đâu giả nhớ cho hậu lúng gà no xử lý thôn đời mong tờ chia thôn đời mong thành xuân tờ chia
เนี่ยครับผม เพลงอะไรก็ไม่รู้
thế chừng mua khủng xí xử lý tờ chia tua tàu lâu thế chừng mua chọn chúa đâu chán đâu giả nhớ cho hậu lúng gà no.
เอาอีก ครั้งนะครับผมเอา บลูทูธอีกครั้ง อ่ะ ปุ่มแม่นๆเลย เนี่ยครับผม
ไม่ค่อยเจียมที่หมายปองเธอ
นี่บลูทูธมือถือบลูทูธครับผม
ก็ไม่เป็นไร ก็เพราะว่าฉันชอบเธอตั้งแต่แรกเจอ แต่ไม่กล้าบอก กลัวว่าเธอ นั้นจะมาหลอกคนบ้านนอกอย่างฉัน
เอาเทปอีกทีหนึ่ง อีกกี้
เธอ ต้องจากฉัน เธอกลับปันหัวใจ ให้กับใคร ฉันทำอะไร ที่ผิด หรือไง
เอาหน้า เอ อีกครั้งหนึ่งกลับด้วยอืม ก็ได้หมดนะครับผม ต้องกดมานี่เทป A ทีหนึ่ง
ใจแค่เพียงนี้ก่อน วอนขอวอนขอไปรักษาแผลใจ อาจจะยาวนานวันก็คงจะหาย
เอาแล้วนะครับ
ตกลง
นี่เลย น่าเล่นเสียงดีน่าเก็บด้วยครับผม แค่ซีดีอย่างเดียวเล่นไม่ได้ครับผมนอกนั้นเล่นได้ครบหมดเลยเสียงดี ตระกูล เอ็ม เอช ซี เนี่ยครับเสียงดี อาร์ วี สอง หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ เห็นแค่พันกว่าวัตต์แต่เสียงเกินครับผมเสียงเกินพันวัตต์ครับผมเสียงดี เบสแน่นๆนุ่มๆเสียงร้องชัดๆไพเราะ เสียงกลางใสๆนี่ครับผมสำหรับโซนี่สาวกโซนี่ เพื่อนๆสนใจเอาไปเปิดฟังออกพรรษาโชว์ได้เลยไม่อายใครครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมของโซนี่ผมเปิดราคาไว้ที่ สองพัน บาทไม่รวมส่งนะครับและก็ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ <coughs> สนใจเพิ่มเติมก็ติดตามได้ที่เพจ ดูรายละเอียดที่เพจ ทั้งรูปทั้งอะไรได้ที่ เฟซเราและนายมินิคอมโปเก้าศูนย์เอ็ดนะครับผมวันนี้ ผมลาไปก่อนเพียงเท่านี้ เตรียมฉลองกันได้เลยครับผมออกพรรษานี้จัดไปครับผม ลาไปก่อนไปแล้วจ้าสวัสดีครับผม